เห็นหิมะไหมหิมะก็จะตก มุมตรงห้องครัวนะ ห้องครัวกระจกมันใหญ่ดีเนาะ เวลาจะ นั่งทำปอเปี๊ยะชอบนั่งทำปอเปี๊ยะตรงนี้แล้วก็หั่นผัก โต๊ะนี่ก็เปื้อนบ่อยๆ เช็ดอะไรก็จะมีแบบ ฝุ่นมาตลอดเลย ขนาดอยู่กันสองคนแล้วก็บางครั้งก็อ่านหนังสือตรงนั้น แต่แสงไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่า หลอดไฟชี้ข้างบน ไม่ต้องมีถังอันนี้ด้วยนะ ข้าวกิน เป็นชีวิตที่แบบ อุ่นกับข้าวข้างในนะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็น อยู่บ้านก็ต้องมีไมโครเวฟเพราะว่าชอบทำกับข้าวแล้วก็ใส่กล่องไว้ในตู้เย็น แล้วพอถึงเวลาก็มากินมาอุ่น ไมโครเวฟนี่คือต้องมีมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกทำกับข้าวทำทีนึงก็ทำเยอะเนาะ มันจะมานั่งทำกับข้าวทุกวันเป็นไปไม่ได้อะไม่มีเวลา มีแต่แบบ มีแต่แบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมใครจะมานั่งทำทุกวันบ้าเปล่า กลับมามีกับข้าวในตู้กินเลย ถ้าคุณอยากกินอาหารไทยนะ วันนี้ทำอะไรกะว่าจะอ่านหนังสือเหมือนเดิมอ่านหนังสือโรมันนิยายเนาะพูดง่ายๆเป็นนิยายได้ร้อย ห้าสิบหน้าแล้วเหลืออีก ร้อยสามสิบหน้า ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบหน้ากะจะอ่านให้หมด เดี๋ยวจะเช็ดโต๊ะหน่อย อ๋อไม่ค่อยชอบเลยเวลา เห็น ฝุ่น เห็นคราบอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนโต๊ะ ผ้าคีริวฝรั่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้นะ เป็นแบบนี้เนาะไฟเบอร์หนาๆบางคนก็ชอบบางๆแต่เราชอบหนาๆแม่ย่านี่แบบ โอใช้ถ้าแบบมันแบบใช้นานๆเราก็ทิ้งแล้วก็เอาอันใหม่มาใช้ แต่แม่ย่านี่เคยแบบเอาไปฆ่าเชื้อต้มฆ่าเชื้อด้วยนะ เราก็เอาไปใส่ เครื่องล้างจาน เวลากินข้าวต้องมีที่รองกินข้าวเนาะ ถ้าอยู่กับ คือด้วยความขี้เกียจไง ถ้ากินข้าวเสร็จก็ต้องเอา เอาวางไว้อย่างนี้ ผึ่งเอาไว้ ต้องเช็ดเพราะว่ามันเห็น สิ่งปนเปื้อนง่ายเนี่ย อันนี้ต้องเก็บใส่ถุงละ เมล็ดฟักทองจะเอาไปทำ อะไรรู้ไหม เอาไปปลูก โอ้ย อันนี้ก็จะ เฮ้ย อันนี้เอาพักไว้ก่อน แล้วก็จะเก็บใส่เครื่องล้างทีหลัง เครื่องล้างยังล้างไม่เสร็จ พอใช้ผ้าก็ล้างน้ำอุ่น ทางซ้ายน้ำอุ่นนะ ทางขวาเป็นน้ำอะไร อันนี้ไม่ได้ซ่อมสักทีอ่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มันมีมีรอยนิดหน่อยใช่ไหม แล้วมันใกล้ก๊อกน้ำไง ล้างจานล้างอะไรละน้ำไปโดนตรงนี้เรื่อยๆ มันก็กลายเป็นอย่างนี้ แล้วบอกให้พี่คิดเอาสกอตเทปมาติดเพื่อไม่ให้น้ำเข้า และเราต้องงัด ที่จริงอ่ะต้องงัดแผ่นอันนี้ออก ไม่งั้นก็ เอาวอลเปเปอร์ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะซื้อวอลเปเปอร์ไหม หรือว่าอะไรที่กันน้ำมาปิด อ้าวแล้วนางมาไว้ทำไมตรงข้างบนนี้ โอ้ โอ้ย ร่วง อันนี้เป็นที่เก็บ ของล้าง ไม่สวย อย่าไปดูนะ บ้านเก่า เอาออกมากินกัน ต้องมีฝาครอบนะ ไม่งั้นอาหารจะกระดงกระเด็น อันนี้ก็ต้องล้าง สกปรกมาก บ่อยนะ ไมโครวงไมโครเวฟ เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า หิวข้าวแล้ว เป็นคนต้องกินน้ำ ตลอด ไม่ใช่สิ กินน้ำได้ถ้ามีโอกาสให้กิน ทางขวาก็เป็นก๊อกน้ำเย็นเนาะ เปิดออกนิดหน่อย เปิดให้มันไล่น้ำร้อนไปหน่อย ก็คือก๊อกน้ำก็อยู่ใกล้ๆนี่แต่ ต้องมี น้ำสวีเดนจากก๊อกดื่มได้นะคะ แล้ว ไม่ ไม่เหม็น คือขวดน้ำคู่ใจเรานั่นเอง ด้วยความที่แบบ ขี้เกียจลุกไป เอาน้ำบ่อยๆจะมาอ่านนี้ต่ออ่านได้กี่หน้าละ ร้อยห้าสิบแปดแล้วเหรอเออเก่ง ทั้งหมดก็ร้อยแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด กินข้าว
Hum, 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 hum.
การใช้เทฟลอนเนี่ยคือห้ามใช้แบบอลูมิเนียมนะ ต้องใช้แบบพลาสติกหรือว่าเป็นไม้ ห้ามใช้อะไรที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้ไม่เอา ไม่ดี ใช้ไฟกลางๆนะ เบอร์สามเบอร์สี่อะไรอย่างนี้ ถ้าปิดฝาได้ก็จะดีมากเลย จะได้สุกไวๆ อุสที่ซื้อมานี่แบบ
Eh, man kanske ska göra en film för hur
เหลือแผ่นสุดท้าย
hur hur.
อืมเนยเออชีสเหลือแผ่นเดียวเดี๋ยวใช้ชีสที่แบบไว้ทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ ชีสขูดสำเร็จ ละกันเพราะว่าที่ไว้โรยหน้าพิซซ่าไว้โรยบนพายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้แช่ฟิตไว้เพราะใช้ไม่หมด เดี๋ยวมากลับด้านกัน อันนี้ยี่ห้อ Max นะ M A X เอาเป็นลูกบอล ด้วยนะ แล้วก็เอาเป็นแบบนี้ด้วย น้ำมันร่อยหรอ ใส่น้ำมันเพิ่มดีไหมเนี่ย กะว่าใช้น้ำมันเก่าให้หมดแล้วก็ทิ้ง เอาน้ำมันออกให้หมด มาเอาน้ำมัน เอา ใส่มือเดียวนะ ขนมปังที่กริลแล้ว โอ้ย โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน Vad fan?
โอ้โอ หิวข้าวมากไหม
ชิงช่องมันนี่มา
ไม่หิวอ่ะ พี่อย่าเย้วหน่อยสิ
Ja, men bra.
ขอฟราม den där stora vita tallrik หน่อย
Fet jävla hamburgare.
ใช่ det är du som är fet jävla gris.
Vad fan ser jag åt dem lite?
Den där får smal.
Jävla lite hamburgare.
Lämna den här tillbaka.
Ja.
Det får du, det är min mat.
Alla gubbar.
Riktig söndag morgon.